นี้เราไม่น่าไปทำอย่างนั้นเลยอะ
หอกมารมันดาลา
เอาละ การโจมตีของหมอนั่นมีแต่จะวนซ้ำไปมาไม่มีลูกไม้อะไรใหม่บ้างเลยเหรอ อย่างแรกคือหอกมาร ดูเผินๆเหมือนจะมีหลายรูปแบบแต่โดยรวมก็เหมือนกัน ทะลวงบาเรียหนึ่งถึงสองชั้นได้อย่างง่ายดาย ด้วยเวทไฟขั้นสูงที่เร่งความเร็วสูงสุดถ้าโดนเข้าได้ตายแน่ แต่ก็นะถ้าเป็นบาเรียที่แข็งแกร่งอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น แต่ว่า พอเคลื่อนไหวพร้อมป้องกันจะมีเจ้านี่เข้ามา เป็นอย่างที่สองประกาศสิทธิ์เพราะเป็นการโจมตีที่ไม่อาศัยรูปลักษณ์ทำให้สามารถทะลวงบาเรียได้ ถ้าโดนเข้าไปก็ถึงตายทันที